สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้ที่พามาวิ่งที่บุรีรัมย์ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินทางไปงานวิ่งที่บุรีรัมย์ค่ะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ก็งานวิ่งล่าสุดก็นู่นเลยค่ะเดือนที่แล้ว งาน Midnight กรุงเทพมาราธอนนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ชมคลิปนะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ด้านบนให้นะคะ ลองไปชมกันก่อนได้ค่ะ รอบนี้นะคะเราจะเดินทางไปด้วยนกแอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่างานวิ่งที่บุรีรัมย์ครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่บอกเลยว่ากองเชียร์นี่เด็ดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอที่บุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงบุรีรัมย์แล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณ 50 นาทีเองนะคะ เร็วมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถ2แถวนะคะ จากสนามบินเนี่ยไปที่จุดสตาร์ทนะคะ เพื่อจะไปเก็บของเข้าเต็นท์ค่ะ สำหรับงานวิ่งที่บุรีรัมย์นะคะ แนะนำเลยว่าถ้าใครนะคะสมัครแล้ว ให้รีบซื้อตั๋วเครื่องบินเลยนะคะ แล้วก็จองที่พักเลย เพราะว่าที่นี่นะคะ ตั๋วเครื่องบินเฉพาะวันที่วิ่ง ราคาพุ่งสูงแบบ2-3 เท่าเลยนะคะ แล้วก็ที่พักเอยโรงแรมใดๆเอยนะคะ ก็คือเต็มหมดเลยค่ะทำให้รอบนี้นะคะ เราต้องระเหตุไปนอนเต็นท์กันนะคะ เราไปดูกันว่าตอนนี้เต็นท์จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ชื่อว่าเซาะกราวแคมป์นะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่บน shuttle 2แถวนะคะ ซึ่งเรียกว่าจากสนามบินนะคะเขาก็จะไปส่งเราที่จุดสตาร์ทเลยค่ะ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นข้อดีมากๆของงานวิ่งที่บุรีรัมย์เลยนะคะ ก็เรียกว่าบริการนักวิ่งทุกท่านนะคะ แบบสะดวกมากเลย แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีค่ะ และตอนนี้นะคะจากสนามบินเมื่อกี้ก็นั่งรถ2แถวเข้ามาค่ะ ก็มีลุงขับหลงทางนิดหน่อยเพราะถนนปิดนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะที่กำลังจะเดินทางไปที่เซาะกราวแคมป์ของเรานะคะ ก็จะไปเก็บของแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ตอนนี้อีกประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็จะปล่อยให้นักวิ่งฮาล์ฟมาราธอนลงสนามไปจุดสตาร์ทได้ละค่ะ และปีนี้นะคะที่พักในบุรีรัมย์ก็คือเต็มหมดทุกที่เลยค่ะ เราเลยจำพักกันที่เซาะกราวแคมป์นะคะ ไม่แย่นะคะจากเซาะกราวแคมป์นะคะ ห่างจากจุดสตาร์ทประมาณนี่ค่ะ เดินแค่นี้เองประมาณ 200 เมตรประมาณ 5 นาทีนิดหน่อย เดี๋ยวพาไปดูกันว่าเต็มยังไงค่ะ และนี่ก็คือเซาะกราวแคมป์นะคะ จุดกางเต็นท์ ค่ะทางบุรีรัมย์ก็มีการเตรียมเต็นท์ไว้ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ที่ว่าน่าจะมีหลายร้อยเต็นท์เลยทีเดียวค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังค่ะ ส่วนที่ชาร์จแบตก็จะอยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ คนก็จะได้เต็นท์หนึ่งหลังนอนเรียงๆกันแบบนี้เลยค่ะ จริงๆดูไปดูมาเหมือนฮงซุยเลยอ่ะ และตอนนี้นะคะทิพย์ก็แปลงร่างเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินจากเต็นท์เซาะกราวแคมป์ตรงนี้นะคะ ไปจุดสตาร์ทค่ะ ซึ่งอยู่แค่ข้างหลังตรงนี้เองนะคะ คิดว่าเดินประมาณ 2 นาทีน่าถึงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะทิพย์ก็อยู่ในสนามแล้วค่ะ เราจะออกสตาร์ทกันที่สนามช้างอินเตอร์เซอร์กิตนะคะ ก็เรียกว่า มันมีหลายบล็อกมากเลยนะคะ แล้วก็รอบนี้ทิพย์ออกสตาร์ทที่บล็อกที่ 6 นะคะ อีกประมาณไม่เกิน 5 นาทีจะเริ่มสตาร์ทแล้วค่ะ ตอนนี้ปล่อยตัวแล้วนะคะไงเจอที่เส้นชัยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ออกจากจุดสตาร์ทมาแล้วค่ะ ตอนนี้จบไปที่2กิโลแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในฝูงชนตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้ออกจากสนามแข่งรถจุดสตาร์ทเลยนะคะ คือคนเยอะมาก คือไม่สามารถทำความเร็วได้เลย ก็คือวิ่งตามเกาะกระแสไปก่อนนะคะ กิโลเมตรที่ 4 นะคะ มีน้ำมะพร้าวนะคะ ดีมากเลย ตอนนี้นะคะก็จบ 5 กิโลแล้วนะคะ ที่ประมาณ 33 นาทีนะคะ 5 กิโลแรกอยู่ในสนามแข่งรถหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราจะออกไปเมืองบุรีรัมย์แล้วค่ะ
มาตั้งจุดเชียร์อยู่ที่จุดเชียร์สู้ๆนะครับ ขอเสียงกองเชียร์
ตอนนี้นะคะจบ 6 กิโลที่ 42 นาทีแล้วนะคะ ผู้คนก็ยังหนาแน่นอื้ออึงอยู่เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ออกจากสนามมาแล้วก็กองเชียร์เริ่มเยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะโลที่ 7 ก็คือ 7 นิดหน่อยนะคะ ก็เรียกว่าเนินซึมๆยาวๆขึ้นมาเลยนะคะ หอบๆนิดหน่อย หลังจากที่เมื่อกี้เราวิ่งขึ้นเนินซึมๆมาประมาณ 7 โลนะคะ แต่ว่าเนินก็ไม่ได้ใหญ่แบบสูงอะไรมากเหมือนเขาคิชกูฏอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้พอวิ่งลงก็คือสบายขึ้นนิดนึงอะค่ะ กองเชียร์แน่นมากเลยค่ะ คอนเสิร์ตเอ่ยการละเล่นเอ่ยคือเหมือนแบบว่าเรามาวิ่งผ่านจังหวัดเขาแล้วเขามีงานเฉลิมฉลองปีใหม่ตรุษจีนคอนเสิร์ตแห่งปีอะไรแบบเนี้ยสนุกมากเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะ โลที่ 9 มานิดนึงนะคะ แวะเข้าห้องน้ำค่ะปวดฉี่มากเลย เดี๋ยวรีบไปกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้คือเวลาคือเลยไปไกลแล้วมากแล้วอะตอนนี้นะคะจบ 10 โลที่ 67 นาทีค่ะ หลังกิโลที่ 10 นะคะ จะมีแตงโมให้นะคะ
เรานำเครื่องวิ่งให้อยู่
ขอบคุณค่ะ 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 รอบนี้เติมเจลที่โลที่13นะคะ อันนี้จุดรับน้ำกิโลที่13นะคะ คือเละเทะแล้วค่ะตอนนี้
ท่านนายกสุพจน์สวัสดิ์พุทธา
ดีมากเลยค่ะ หลังกิโลที่ 13 นะคะก็จะมีปลาท่องโกน้ำเต้าหู้นะคะแล้วก็ตรงนั้นนะคะ
นะครับ เตรียมอาหารนะครับไว้รองรับนักวิ่งทุกท่านนะครับเป็นน้ำใจ
ลูกชิ้นยืนกินก็คือมาแล้วนะคะ
นะครับของคนบุรีรัมย์
อร่อยมากเลยอ่ะ
อยากให้ท่านได้มีความสุขนะครับมาทานอาหารกันก่อนนะครับ
กินจนลืมเลยอ่ะไม่ได้วิ่งเลยอ่ะ
มีอะไรบ้างครับ หนึ่งในชีวิตเขาบอกว่าต้องมาพิชิตบุรีรัมย์นะครับมาวิ่งมาร่วม สวัสดิ์พุทธานะครับท่านเป็นนายกเทศมนตรีที่
อันนี้ก็ดีมากอ่ะ ยืนกินก็มาแล้วอ่ะ
ใจดีนะครับแล้วก็ใจถึงนะครับแล้วก็
ตอนนี้นะคะจบ 15 กิโลที่ 1 ชั่วโมง 13 นาทีค่ะ กองเชียร์ยังคับคั่งหนาแน่นเหมือนเดิมนะคะโลที่ 16 นะคะ มีปีโป้แล้วก็แตงโมนะคะ ช่วงมาโลที่ 15 16 นะคะ คือกองเชียร์คึกคักมากเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ ก่อนออกจากเส้นชัยก็คือหิวข้าวมาก แต่วันนี้พอวิ่งไปเรื่อยๆนะคะ คือของกินทุกอย่างจัดเต็มมากทั้งผลไม้ กล้วยแตงโม ลูกชิ้นยืนกินปลาท่องโกนะคะ ตอนนี้คืออิ่มแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็จบ 20 โลแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่กิโลเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าเส้นชัยค่ะ มาดูกันว่ารอบนี้จะจบที่ 2 ชั่วโมงกับกี่นาทีนะคะ กำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วค่ะ อีก 100 เมตร และรอบนี้นะคะที่ก็วิ่งจบไปแล้วนะคะสำหรับ Half marathon ที่บุรีรัมย์นะคะ 21 กิโลรอบนี้จบไปที่ 2 ชั่วโมง 17 นาทีค่ะ ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าปีที่แล้วมาวิ่งนะคะ มันประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะมัวแต่ enjoy กับกองเชียร์นะคะ หลังจากวิ่งเสร็จนี่ค่ะ ก็เลยได้รับเหรียญแบบนี้ด้วยนะคะ พอรับเหรียญแล้วนะคะ ก็ได้รับเสื้อ finisher ด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะให้คูปองแบบนี้มานะคะ จะเป็นคูปองในการไปรับอาหารทานฟรีได้ในงานนะคะ สำหรับรอบนี้ถือว่าทำได้โอเคมากเลย เพราะว่า 22 กิโลที่วิ่งไปนะคะ ไม่มีเจ็บขาเจ็บเข่าอะไรใดๆเลยนะคะ เนื่องจากเราซ้อมมาแล้ว เราซ้อม 10 โลมาหลายวันเหมือนกันนะคะทำให้รอบนี้เนี่ยไม่มีการบาดเจ็บใดๆเลย แล้วก็ดีใจมากที่ทั้งวันนี้ถักเปียมานะคะ ทั้งเปียทั้งหน้าที่แต่งนะคะ ทุกอย่างขนาดวิ่งสะบักสะบอม 22 กิโลนะ ก็คือหน้ายังแน่นอยู่แล้วก็เปียแน่นมากไม่หลุดเลยนะคะ ซึ่งดีใจมากแล้วก็ถ่ายรูปแบบเยอะมาก เพราะว่ากองเชียร์เนี่ยก็คือชวนถ่ายรูปชวนเต้นตลอดเลยสนุกมากเลยนะคะงานนี้ ค่ะสำหรับที่งานวิ่งบุรีรัมย์นะคะ จุดที่ดีมากๆเลยก็คือกองเชียร์น่ารักมากเลย แล้วก็ของกินตามทางคือดีมากเลยนะคะ โดยเฉพาะประมาณโลที่ 14 นะคะ ที่มีลูกชิ้นยืนกิน น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกนะคะ แล้วก็แบบว่าผลไม้ต่างๆเยอะมาก คือเขาดูแลดีมาก ลูกชิ้นยืนกินคืออร่อยมากค่ะ อร่อยอ่ะ หลังจากวิ่งเสร็จก็จะมีบริการนวดฟรีให้ด้วยนะคะ ดีมากเลย ตอนนี้นะคะก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะเข้านอนแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 2นะคะ เมื่อกี้ก็ไปอาบน้ำมา แต่ว่าห้องอาบน้ำคือน้ำไม่ไหลนะคะ ไหลแบบเบาๆ ก็ต้องนั่งอาบน้ำยองๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับชักโครกนะคะ และตรงนี้ก็คือห้องน้ำสำหรับอาบน้ำนะคะ จะมีแค่ฝักบัวอย่างเดียวเลยค่ะ และมีที่ทำน้ำอุ่นนะคะ ถ้ามา1คนน่ะ ตรงนี้คนละ 270 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับที่ว่า1คนนอนได้นะ เพราะเรานอนแค่แป๊บเดียวประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็กลับแล้วนะคะ 1คนนอนได้แต่ต้องเอาหมอนนะผ้าห่มอะไรมาเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเต็นท์ที่เราได้จะเป็นยังไงค่ะ ถึงแล้วนะคะแล้วนี่เต็นท์ของทิพย์นะคะ ก็คือจะได้เป็นเบอร์ B260 ค่ะ เราไปดูกันหน่อยว่าข้างในเป็นยังไงค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ อยู่ข้างในคนเดียวตรงนี้นะคะ 1คนนอนได้นะคะ พร้อมเก็บกระเป๋าตรงนี้ที่ว่าพอจะได้อยู่นะคะ ก็สำหรับใครที่มาคนเดียวนะคะ และไม่มีที่พักนะคะ ทิปแนะนำนอนเต็นท์ตรงนี้ได้ค่ะ ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะ สามารถเลือกจุดที่เราจะอยู่ได้ ใกล้ห้องน้ำ ไกลห้องน้ำ ใกล้ทางเดินยังไงก็แล้วแต่นะคะ นอนได้1คนถามว่าสะดวกสบายไหม ก็อาจจะมีเสียงลมไหวๆบ้างนะคะ เต็นท์ตีเรานิดหน่อย แต่ไม่ได้รุนแรงอะไรมากค่ะ เสียงดังนิดหน่อย เพราะทุกคนก็คือเดินไปก็เดินมานิดนึง เข้าห้องน้ำเอ่ยพูดคุยเอ่ย แต่ว่าถือว่ารับได้ค่ะกับราคานี้ 270 บาท คุ้มมากๆเลยนะคะแล้วก็อากาศเย็นๆค่ะ ลมเย็นสบายไม่ได้หนาวมาก ไม่อึดอัดนอนได้ค่ะ สำหรับรอบนี้นะคะ ก็ตั๋วเครื่องบินนกแอร์กลับกรุงเทพเนี่ยก็คือเต็มทุกที่ทุกรอบไม่เหลือสักที่เดียวนะคะ เราเลยต้องเปลี่ยนแผนค่ะ รอบนี้ก็จะใช้บริการรถทัวร์แทนนะคะทริปนั่งเป็นของนครชัยแอร์ค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ จากบุรีรัมย์ถึงกรุงเทพก็น่าจะประมาณบ่าย 2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถบัสที่จะกลับกรุงเทพเป็นยังไงบ้างคะ จากตรงเมื่อกี้เราจุดกางเต็นท์นะคะ ก็จะมีบริการ2แถวนะคะ ฟรีขับจากจุดที่เรากางเต็นท์ตรงจุดสตาร์ทเมื่อกี้นะคะ มาส่งที่บขส.แล้วก็สถานีรถไฟค่ะ แต่ว่าต้องเผื่อเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคนรอคิวเยอะ หรือว่าถ้ารถไม่เต็มก็คือไม่ออกนะคะ เมื่อกี้นั่งมาประมาณ 15 นาทีเองนะคะ 7 กิโลเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นมาบนรถทัวร์ของนครชัยแอร์แล้วค่ะ เรานั่งเป็นแบบ Gold Class นะคะ ก็จะมีที่นั่งแบบค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึง แล้วก็ยังพอนอนได้นะคะ อันนี้ที่นั่งของทิปค่ะ ก็จะเป็นเบอร์ 2A นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สำหรับบุรีรัมย์รอบนี้นะคะ ก็ได้ทำอะไรแบบว่าที่มันแบบสมบุกสมบันมากเลยนะคะ ทั้งนั่งรถทัวร์ นั่งสองแถวไปนอนเต็นท์นะคะ ก็เรียกว่าสนุกดีค่ะ แล้วก็ถูกมากๆเลยนะคะสำหรับนครชัยแอร์นะคะ บุรีรัมย์กรุงเทพประมาณ 391 บาทนะคะที่นั่งเป็น แบบ full class นะคะ ก็จะนอนได้นิดนึงค่ะ ค่ะสำหรับรอบนี้บุรีรัมย์ก็จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจทิพย์ด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่ารอบหน้ากิจกาพาไปวิ่งเนี่ย จะพาไปวิ่งที่ไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ คิดถูกจริงๆที่ถักเปียมานะคะดูสิแน่นมากหน้านี้ผมนี้ยังสามารถไปงานแต่งงานต่อได้เลยนะเนี่ย